สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปประจำเดือนกุมภาพันธ์ของราศีมีนนะคะ ก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 19 กุมภาจนถึง 20 มีนา ช่องนี้นับตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก ราศีอื่นดูตรง description box ด้านล่าง ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปภาพรวมนะคะ การงานการเงินความรักหรือว่าอะไรที่เด่นๆในช่วงเดือนนี้เนาะ แล้วก็เป็นสถานะความรักของแต่ละอัน โอเค ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันเป็นพลังงานภาพรวมเนาะ มันจะไม่ได้ตรงทั้งหมด มันมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยู่แล้วเป็นปกติ มันไม่ใช่ดวงของตัวเอง ยังไงถ้าอยากดูเป็นดวงของเราเลย ก็แนะนำดูส่วนตัว มันจะเจาะจงชัดเจนที่สุดแล้ว นะคะ ก็ทักมาตามไลน์ด้านล่างได้ โอเค ไปเริ่มดูว่าภาพรวมในเดือนกุมภาพันธ์ราศีมีนเป็นยังไง The Fool Two of Wands เก้าไม้ แล้วเดี๋ยวขอจับอันนี้ คลิปที่แล้วลืมจับ ชามว่าอาจจะมีอะไรเด่นๆในช่วงนี้ อาจจะเกี่ยวข้องกับเราได้นะคะ ที่เลือกมามีเลย cookbook cookbook เป็นทางหนังสือทำอาหาร ใครเรียนทำอาหาร เป็นเชฟ เป็น ทำร้านอาหารก็ได้ อาจจะเกี่ยวข้องกับในคลิปนี้ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องตรงก็ได้นะคะ อันนี้เล่นๆ ต่อมาเป็นหิมะ อันนี้หิมะขึ้นบ่อยมาก ใครวางแผนไปต่างประเทศไปเมืองหนาว เมืองที่มีหิมะหรือเปล่า ช่วงนี้หรือแบบใครขี้หนาว <laughs> ต่อมาคัพเค้ก ใครชอบกินขนม หรือว่าทำขนมก็ได้ ทำขนมขายเลยช่วงนี้ กำลังรุ่งเลย คนกำลังติดรสมือเราเลย อะไรเงี้ย นะคะ ไปเรื่อย โอเค มาดูภาพรวมดีกว่า ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ราศีมีนเนี่ย น่าจะมีการ เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ที่มันเข้ากับเรา ที่มัน รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ มันเหมือนมีความที่แบบว่า เจอกับอะไรที่ไม่ถูกใจ ไม่เหมาะกับเรา จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะคะ แต่มันเด่นเรื่องงานนะ อย่างเช่นเราเจองานที่มันแบบว่า มันไม่ขยัน ไม่ ตื่นเต้นเหมือนแต่ก่อนแล้ว มันเริ่มหมดไฟอะ เหมือนพอทำไปสักระยะมันเริ่ม ขี้เกียจ หรืออยากเปลี่ยนบางคนเจอสภาพแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีก็ได้ที่ทำให้อยากเปลี่ยนหรือบางคนรู้สึกว่าลักษณะงานไม่เหมาะกับเราก็ได้ เราทำแล้วมันแบบทำไมมันแย่ลงผลงานไม่ดีเลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นเชิงที่แบบ ปรับเปลี่ยนหรือเริ่มต้นอะไรใหม่นะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีบางคนที่แบบว่ากลัวๆอยู่ว่าถ้าเปลี่ยนแล้วมันโอเคหรือเปล่า ก็ยังไม่ค่อยกล้า ก็เลยแบบพยายามอดทนให้ถึงที่สุดอะ แต่พอช่วงเดือนกุมภาน่าจะได้เปลี่ยน หรือได้เริ่มต้นแล้วแหละอะไรที่เราคิดก่อนหน้าเนี่ยถ้ายังไม่กล้าทำมันจะกล้าทำแล้วนะคะเพราะว่า The Fool มันเป็นไพ่ที่ ไพ่นี่เนาะเป็นไพ่ที่แบบ ทำไปแบบไม่กลัวความเสี่ยงอะ มันเหมือนเป็นเชิงที่แบบฮึดสู้ขึ้นมาว่า เอาวะก็ลองสักตั้งอะไรเงี้ย บางคนถ้าสมมติวางแผนจะทำเป็นแบบธุรกิจของตัวเองไปเลยแบบสบายๆชิลๆไม่ทำแล้วงานประจำอ่ะ ก็อาจจะ รวมหัวกับเพื่อนคนใกล้ตัวคนในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะกับแฟนก็ได้นะ ในการที่ ทำธุรกิจหรือเปิดร้านอะไรของตัวเองขึ้นมาก็ได้แต่มันยังเป็นเชิงที่แบบว่า ไปตายเอาดาบหน้าอยู่นะยังไม่ได้แบบวางแผนจริงจังว่าแบบเฮ้ยอีก10 ปีต้องร่ำรวยอะไรเงี้ยไม่ใช่คือมันเป็นเหมือนแบบหาอะไรที่มันจะเหมาะกับเราจริงๆอย่างเช่นอาจจะทดลองเอาเสื้อผ้ามาขายอาจจะทดลอง ทำขนม ไปทำอาหารทำร้านอาหารอะไรเงี้ยก่อนนะคะ แล้วลองปรับไปเรื่อยๆลองดูแนวว่าอะไรมันเข้ากับเราจริงๆอ่ะ ประมาณนั้น ก็ลองผิดลองถูก โดยที่ไม่ได้วางแผนอนาคตไกลๆมากให้มันแฮปปี้กับปัจจุบันให้มันรู้สึกเป็นอิสระไม่ต้องแบบโดนกดดันจากหัวหน้า เจ้านายอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าทำงานตัวเองมันก็คือฟรีอยู่แล้ว แค่ว่าถ้าต้องทำกับคนอื่นอ่ะ มันก็ต้องมีปัญหาจุกจิกอยู่แล้วนะคะ ประมาณนั้น หรือบางคนเนี่ยก็เห็นเด่นชัดว่าอาจจะได้เดินทางได้ด้วยเดินทางทั้งเดินทางใกล้เดินทางไกล ได้หมดนะคะ อยู่เป็นครั้งคราวเดี๋ยวไม่นานชั่วคราวก็กลับมา อย่างเงี้ย ต่อมาสำหรับสถานะคนโสดมาเช็คพลังงาน ที่ผ่านมาราศีมีนเป็นยังไงบ้างความรัก ดูซิว่ามัน มีอะไรดีบ้างหรือเปล่าเนี่ย <laughs> The Sun 10 เหรียญทำไมมันดูดีมากเลย Ace of Wands ถ้าบางคนยังไม่ได้แบบมีใครในใจช่วงเนี้ยนะคะ ก็ เหมือนได้เจอโอกาสอะไรบางอย่างที่มันเหมือนแบบ โหได้เงินมาเยอะได้ผลตอบแทนแบบดีมากหรืออะไรเงี้ยนะคะ อาจจะไปเน้นเรื่องงานหรือ อะไรที่มันเริ่มต้นใหม่ในช่วงเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นกับ เรื่องความรัก ก็อาจจะรู้สึกเจอคนที่ใช่อ่ะ คนนั้นอาจจะรู้สึกว่าโดดเด่นในสายตาเรา เป็นคนที่ทำงานด้วยกัน เป็นคนที่รู้จักมานานมาสักระยะ แล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ชัดเจนหรือว่า มันก็ยังคง เป็นได้แค่เพื่อนร่วมงาน หรือ ก็ยังคงต้องแบบทำงานด้วยกัน แต่มันก็ได้แค่นี้อะไรเงี้ยนะคะ เพราะมันเป็นไพ่ The Moon ปิดท้ายเนี่ย มันมีความติดขัด มีความ ขัดแย้งอยู่ อย่างเช่นเรารู้สึกว่ากับคนนี้ใช่มาก แต่คือความสัมพันธ์มันก็ยังได้แค่เนี้ย แล้วมาดูว่า ช่วงเดือนกุมภาเป็นยังไงต่อ Page of Swords The Fool The Fool ขึ้นซ้ำ สองไม้ สองไม้ก็ซ้ำ <laughs> อะไรซ้ำเยอะจัง หนึ่งดาบ หนึ่ง ช่วง ที่บอกตั้งแต่แรกนะคะ คือมันเด่นการเริ่มต้นมากๆอ่ะ จะเริ่มต้นความรักมีคนใหม่เข้ามา คุยให้ศึกษาหรือเรื่องงานเรื่องเรียนเรื่องอื่นก็ได้ ยังไงก็คือมีอะไรใหม่มาแน่นอนช่วงเดือนกุมภา นะคะ ก็น่าจะได้คุยกับใครสักคนแหละ คือก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกว่า ยัง ไม่ได้ จะจริงจังมาก นะคะ แต่เหมือนพอคุยกันเรื่อยๆแล้วมันรู้สึกถูกคอหรือว่า คุยกันแบบ ถูกใจคุยกันดีมากอะ ชอบอะไรเหมือนกันอะไรเงี้ยได้นะคะ หรือว่า มันมีความคิดอะไรบางอย่างที่ตรงกัน มันก็อาจจะเริ่มจริงจังขึ้นมาได้ คือ ถ้ามีคน คุย มาก่อนหน้าเนี้ยที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้มันไม่ได้อะไรเลย มีแนวโน้มว่าในเดือนกุมภาอาจจะจริงจังมากขึ้นนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นอะ แต่อีกกรณีนึงถ้าเราไม่ได้มีใครเลยมา เริ่มใหม่เลยเนาะก็ ก็มีคนเข้ามาแต่มองว่าน่าจะยังไม่ได้จริงจังมากแหละ เพราะว่า เป็นไปได้ว่าเป็นคนไกลด้วยนะคะ เป็นคนไกล เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันอะ อาจจะมาเจอหรือมาคุยกันบ้างเป็นครั้ง คราวนะคะ เพราะว่ามันน่าจะมีการเดินทางมาเจอกัน แต่ถ้าถามถึงว่ามันจะได้พัฒนาเลยไหมก็ยังสำหรับใครที่เพิ่งคุยเนาะ แต่ใครที่มีก่อนหน้านี้มี มันก็จะเริ่มจริงจังขึ้นได้บ้าง อาจจะมีใครบางคนเนี่ยเริ่มต้นบทสนทนาหรือว่าเริ่ม แบบหยั่งเชิงดูก่อน อย่างเช่น นี่เราเป็นอะไรกันอะไรเงี้ย เหมือนแบบเริ่มคำถาม ให้อีกฝ่ายแบบเริ่มคิดอ่ะ นะคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้คิดก็ได้ แต่พอเริ่มแบบพูดก็อาจจะมีความรู้สึกดีให้กันขึ้นได้นะคะ โอเค มาดูราศีของเขาเป็นอะไรได้บ้าง Pisces มีน Scorpio พิจิก Capricorn มังกร ค่ะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนโสดราศีมีน วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนราศีมีน มาเช็คพลังงานความรักที่ผ่านมาเป็นยังไง ตรงหรือเปล่า พลังงานตรงไหม สามไม้ สี่เหรียญ สองเหรียญ เจ็ดไม้นะคะ มันดูแบบ ดูมีความแบบห่างไกลไม่ชัดเจน เป็นคนที่ไม่ได้อยู่ใกล้กันหรือเปล่าอะค่ะ เหมือนแบบเวลาคุยกันก็ต้องคุยแชทหรือว่าดูผ่านทางโซเชียล มีการส่อง มีการอะไรอย่างเงี้ย กันทางนั้นมากกว่า เราไม่รู้ว่าอาจจะมีการ บล็อกหรือเคยบล็อกอะไรกับใครหรือเขาบล็อกเราเราบล็อกเขาอย่างเงี้ยได้นะคะ มีการปิดกั้นอะไรบางอย่างก่อนหน้านี้นะ แล้วได้มีการกลับมาพูดคุยกลับมาอัปเดตว่า เป็นยังไง ยังดียังชอบเราอยู่ไหมหรืออะไรเงี้ยนะคะ อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นหรือเปล่าที่ ก็ยังมีการติดต่อพูดคุยแต่ว่ามันเหมือนความสัมพันธ์มัน มันยังไม่ได้มากไปกับเพื่อนเท่าไหร่อะนะคะ อาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าใกล้ชิด มีความรู้สึกเหมือนเพื่อนพี่น้องกันแบบนั้นมากกว่า หรือว่าอาจจะรู้จักเพื่อนของต่างฝ่ายหรือของกันและกันแล้วก็ได้ แนะนำให้รู้จักกับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย แล้วในเดือนกุมภาเป็นยังไง แปดถ้วย Page of Coins Page of Swords The Empress ทำไมมีแต่ อะไรเนี่ย มันเหมือนมีใครบางคนที่แบบ ตัดสินใจหรือคิด เยอะมากๆนะคะ ไม่รู้ว่าอาจจะมีเรื่องครอบครัวหรือคนในครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าอะนะคะ ที่ทำให้บางทีมันเหมือน ปิดกั้นอะแล้วแบบ การพัฒนาหรืออะไรมันก็ โอกาสมันก็น้อยลงอะนะคะ ซึ่งมันดูเหมือนแบบ อย่างแรกที่เห็นนะคะ คือ มีใครบางคนอะไม่รู้ว่ามีเจ้าของแล้วหรือเปล่าอะ แล้ว มาคุยกับเรา อันนี้ยกตัวอย่างถ้าเป็นฝ่ายเขานะคะ เขามีเจ้าของแล้ว แล้วมาคุยกับเรา แต่เราก็ยังอยากดูไปก่อน ยังไม่แน่ใจอะ มันเพิ่งเริ่มเอง ยังไม่นาน แล้วก็เป็นคนที่อยู่ไกลกันด้วย เวลาจะได้คุยกันสักทีก็น้อยนิดมากๆ แล้วแบบ มันจะได้คบได้พัฒนาไปรวดเร็วได้ยังไง อันนี้อาจจะเป็นความคิดเรา หรือสลับกันได้นะคะ มันเป็น vice versa ได้ สลับกับพลังงานของเขา เพราะฉะนั้นถ้าความสัมพันธ์ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องคนมีเจ้าของอะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเรา สมมุติเรามีเจ้าของเนี่ย คือมันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหม ถ้ามีเจ้าของแล้วไปคุยกับอีกคน เนาะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่เป็น3บุคคลด้วยนะคะ งั้นต้องระวัง อาจจะเป็นไปได้ว่ากับคนที่แบบ เป็นคู่กันเป็นแฟนกันอยู่แล้วอะ มันมีความห่าง ความสัมพันธ์มันแบบ เปราะบางอยู่หรือเปล่าช่วงนี้ ก็เลยอีกฝ่ายเข้ามาแทรกได้ง่าย เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้นะคะ ประมาณนั้น คือถ้าเป็นฝ่ายเราที่รู้ว่าเขามีเจ้าของอ่ะ ก็ ถ้ารู้แล้วก็พยายาม move ออกมาจะดีที่สุดนะคะ โอเค มาดูราศีอะไรของเขา Scorpio พิจิก Libra ตุล Capricorn มังกร ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe กันได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนมีคู่ราศีมีน มาเช็คพลังงานที่ผ่านมาความรัก เป็นยังไง เพื่อเช็คว่ามันตรงกับเราหรือเปล่านะคะ สองถ้วย Nine of Swords อุ้ย แปดดาบ The World ความสัมพันธ์มันก็ ต่างฝ่ายต่าง มีความรู้สึกดีรู้สึกรักอะให้กัน แต่ว่า ไม่ใช่ความรักที่จะ ไปได้รอดอย่างเดียว มีอุปสรรคปัญหาเรื่องอื่นเข้ามาด้วย อย่างเช่นยกตัวอย่าง ถ้าความรักครั้งนี้รักกันก็จริงแต่ว่า อยู่ไกลกันอะ มันจะเป็นไปได้ยังไงในตอนนี้ ความสัมพันธ์ที่มันเป็นรักระยะไกลมันค่อนข้างยาก อาจจะเป็นความคิดของคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ ที่รู้สึกว่า อาจจะยังเป็นช่วงที่แบบ เขาเรียกว่าสร้างตัวก็ได้นะคะ อายุยังไม่เยอะอะแล้วมันยังอยู่ไกลกันอยู่ เพราะว่าต่างฝ่ายต่างทำงานในที่ของตัวเอง เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันหยุดนิ่งหรือว่าการพัฒนามันก็เป็นไปได้แค่เนี้ย นะคะ แล้วถ้าถึงจุดหนึ่งอะ ไม่รู้ว่าจะมีความรู้สึกที่ มันอิ่มตัวหรือเปล่า อย่างเช่น รู้สึกว่ามีปัญหาเข้ามาหลายๆเรื่องแล้วมันก็เริ่มเหนื่อย เริ่มไม่มั่นคง ก็เป็นไปได้นะคะ มันเริ่มแบบอึดอัดหรืออะไรอย่างเงี้ย อันนั้นต้องระวัง มาดูซิว่าเดือนกุมภาคนมีคู่เป็นยังไง ราศีมีน Hierophant หกถ้วย The Lovers เก้า ดาบ มันดูดีนะเนี่ย คือถ้าสมมติเป็นคนที่อยู่ไกลนะคะ อาจจะเป็นเชิงที่กำลังวางแผนจะโยกย้ายมาอยู่ด้วยกันได้นะคะ โยกย้ายมาอยู่ด้วยกัน สร้างเรือนหอหรืออะไรอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันมีแนวโน้มที่ อาจจะ จริงจังมากยิ่งขึ้น พัฒนาไปอีกสเต็ป มีลูกมีครอบครัว นะคะ หรืออันนี้ที่เห็นมาอีกแบบคือ สองคนรักกัน แล้วอุปสรรคมันเยอะมากตอนเนี้ย หรือปัญหาเรื่องงานมันรุมเร้าเหลือเกิน เรื่องเงินก็เข้ามานู่นนั่นนี่หลายอย่าง กำลังจะอยู่ในกึ่งกลางของ การเดินทางเนี่ย ฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้แล้วเราจะได้ สมหวังกัน มองว่าช่วงกุมภาเนี่ยมีเกณฑ์สูงมากที่อุปสรรคต่างๆมันจะผ่านพ้นไปนะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่ามันกินระยะเวลามานานแล้วมันไม่สำเร็จสักทีเนี่ย มันจะสำเร็จแล้ว หรือใครวางแผนมีลูก ก็ ค่อนข้างเด่นว่ามีแนวโน้มสมหวังนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นครอบครัวแต่งงานแล้ว ก็มีโอกาสสูงเลย เพราะเป็นไพ่เด็กขึ้นมาด้วยนะคะ แต่ไม่รู้อาจจะแบบ อาจจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญ ให้คำ ได้รับการแนะนำจากหมอหรือแพทย์ คืออาจจะ ได้หรือว่าสมหวังได้จากการที่ ทำหลายๆวิธี หลายๆทาง อาจจะไม่ได้แค่วิธีทางธรรมชาติอย่างเดียวนะคะ นวัตกรรมต่างๆทางการแพทย์เข้าช่วย แต่คือให้ระวังเรื่องนึงถ้าสมมติอยากมีลูกนะคะ ก็เนี่ย ความเครียด สุขภาพจิตอะ บางทีมันส่งผลต่อร่างกายแล้วก็ ลูกเราด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆ เรื่องความเครียดเพราะฉะนั้นต้องหาอะไรผ่อนคลาย แล้วเห็นอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาบุคคลอื่นเข้ามาเนี่ย ต้องระวังดีๆ มันดูมีความวุ่นวาย ดูมีความที่แบบ กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยเครียด มันจะจบไหมปัญหาเนี้ย นะคะ คือมองว่ามันยังคาราคาซังนะ ถ้าใครสำหรับ ที่มีบุคคลอื่นเข้ามานะ บุคคลที่3หรือมือที่3นะคะ แต่คือถ้า อยากให้เราหนักแน่น กับใจเราให้มากพอ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ถ้าเรากับเขารักกันแล้วมีบุคคลอื่นมาจากทางฝ่ายเขาอะ เรากับเขาหนักแน่นมากพอ เดี๋ยว คนเหล่านั้นจะหายไป จะผ่านไปได้ นะคะ ก็ขอให้เป็นอย่างนั้น โอเค มีราศีอะไรบ้างเอ่ย ของเขา Pisces มีน Capricorn มังกร Scorpio พิจิก ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันได้ สนใจดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาตามด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ